ขายบ้านคลอง4 หมู่บ้านพฤกษาวิลเลจ21 ดีไลท์ คลอง4 ถนนลำลูกกา บ้านพร้อมอยู่ ราคาเพียง 3.2 ล้านบาทค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เนื้อที่ 50.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตร 2 ชั้น 3 นอน 2 น้ำค่ะ แถมแอร์ 2 ตัว ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ ผ้าม่านค่ะ บ้านสวยค่ะ ตกแต่งข้างบ้านด้วยสวนต้นไม้ร่มรื่น ข้างบ้านมีบริเวณ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ หน้าบ้านหันหน้าทางทิศเหนือ รับลมได้ดี ห้องน้ำแยกเปียกแห้ง 1 ครัว 1 ห้องนั่งเล่นค่ะ สถานที่ใกล้เคียง ตลาดลาดสวาย เพียง 500 เมตร ตลาด AC 1.5 กิโลเมตร บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าคลอง4 โลตัส ดรีมเวิลด์ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โรงเรียนแย้มสะอาดค่ะ การเดินทาง ถนนรังสิตนครนายก ถนนลำลูกกา ทางด่วนกาญจนาภิเษก ทางด่วนพิเศษฉลองรัช รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคต บ้านหลังนี้นะคะ ราคาคุ้มค่ามากๆค่ะ เดินทางสะดวก มีรถไฟฟ้า ในราคาที่เอื้อมถึง บ้านกว้าง สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ หากสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่คุณดนุชพร หรือคุณก๊อต ตามเบอร์ที่แจ้งตามลูกศรชี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ